สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ณนิวซีแลนด์นะคะ กลับพบกับเอคนเดิมค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ส่วนวันนี้เอมีสาระดีๆ เรื่องควรรู้ก่อนที่จะมาประเทศนิวซีแลนด์มาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ เอจะพาทุกคนมารู้จักกับสกุลเงินของนิวซีแลนด์กันนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสกุลเงินของนิวซีแลนด์กันนะคะ ว่าแต่ละแบงก์มีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วเวลาเราแลกมาจากเมืองไทย แล้วสามารถแลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่กันนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะรู้จักกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่เผื่อเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์เป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะยังไม่รู้จักธนบัตรแต่ละใบว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ เวลามาเที่ยวหรือมาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์แล้ว จะได้ใช้ธนบัตรแต่ละใบได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะคะ เวลาเราชำระสินค้าเวลาเราซื้อของเนาะ แต่ว่าวันนี้เอมีไม่ครบแบงค์นะคะ แล้วก็เหรียญก็ไม่ครบ เอก็จะขึ้นรูปภาพให้เพื่อนๆดูแทนแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสกุลเงินนิวซีแลนด์กันก่อนนะคะ นิวซีแลนด์ใช้สกุลเงินเป็นดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ เป็นสกุลเงินที่ใช้ใน ห้า ประเทศต่อไปนี้ หมู่เกาะคุก นิวซีแลนด์ นิวเอ หมู่เกาะพิตแคร์น โตเกเลานะคะ สกุลเงินของนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ใช้สกุลเงินเป็นดอลลาร์นิวซีแลนด์ จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็มีตัวนิวซีแลนด์คู่กันไปด้วย เรามารู้จักธนบัตรใบแรกกันเลยค่ะ เป็นจำนวนเงิน ห้า ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ซึ่งรูปที่อยู่หน้าแบงค์ห้านี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปนักสำรวจที่มีชื่อเสียงในการปีนเขาเอเวอเรสต์ได้คนแรกนะคะ ก็จะมีรูปของเขาคนนี้แล้วก็ภูเขาเอเวอเรสต์ ส่วนนกที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ จะเป็นนกเพนกวิน มีตาสีเหลืองเป็นนกพื้นเมืองของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ จะออกสีส้มๆ เหลืองๆ แดงๆ นะคะ สวยดีนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแบงค์ห้า แบงค์ห้าดอลแบงค์เนี้ย ถ้าแลกเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ได้ออกมาเป็นมูลค่าเท่าไหร่กัน ซึ่งในแต่ละช่วงก็ขึ้นอยู่กับ ค่าเงินของณเวลานั้นๆด้วยนะคะ ว่าตอนนั้นอ่ะค่าเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะ ส่วนค่าเงินตอนนี้ของประเทศไทย หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ถ้าแบงค์ห้าดอลลาร์ จะสามารถแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะ ต่อไปก็เป็นแบงค์สิบนะ นี่นะคะ แบงค์สิบ ข้างหน้าแบงค์สิบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปของเคสนะคะ เขาน่าจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้มีการเลือกตั้งในนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ข้างข้างๆนี้ก็จะเป็นนก เป็นนกของนิวซีแลนด์เหมือนเดิมนะ ข้างหลังจะเป็นรูปนกกับดอกไม้นะคะ ส่วนกระดาษก็ใช้กระดาษเหมือนกันนะ เป็นค่อนข้างจะเป็นกระดาษ เป็นพลาสติกพิเศษนะคะ ที่เขาออกแบบมาเนาะ มูลค่าของแบงค์สิบนิวซีแลนด์นี้นะคะ ถ้าคิดเงินไทย หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใน rate ณ ปัจจุบันนี้คือ ยี่สิบสอง ซึ่งเงินของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เขาจะทำ มาจากพลาสติกพิเศษนะคะ ที่ มีความทนทานค่ะป้องกันการฉีกขาดได้ยากขึ้นนะคะบางทีเราอาจจะลืมไว้ในกระเป๋าในเสื้อผ้านะคะเราว่าเราไปปั่นไปปั่นแห้งไปซักนะคะ มันก็จะไม่เป็นอะไร ป้องกันการฉีกขาดได้อย่างดี ป้องกันน้ำได้อย่างดีด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูธนบัตร แบงค์ยี่สิบนิวซีแลนด์ข้างหน้านี้ก็จะมีพระราชินีอลิซาเบธของอังกฤษนะคะ จะอยู่คู่กับ ตึกทำเนียบ ตึกทำเนียบนะ ตึกทำเนียบของนิวซีแลนด์อยู่ตรงนี้ ที่ประจำอยู่ที่กรุงเวลลิงตันนะคะ ก็จะมีนก นกพื้นเมืองประจำนิวซีแลนด์ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นนกพื้นเมืองของนิวซีแลนด์เหมือนเดิม ตัวใหญ่เลย อยู่กับ ภูเขาดอกไม้นะคะ แบงค์ยี่สิบแบงค์นี้เนี่ยผู้คนจะนิยมใช้กันอย่างมากเลยนะคะ ทั้งเวลาเราไปกดตามตู้ เอ ที เอ็ม ส่วนมากจะออกเป็นแบงค์ยี่สิบมานะคะ อ๋อลืมบอกไปแบงค์ยี่สิบนี้เป็นแบงค์ใหม่นะคะ ก็เงินที่รีวิวมานั้นเป็นแบงค์ธนบัตรแบงค์ใหม่ที่เขาออกแบบใหม่หมดเลยนะคะ สีจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ เขียวเหมือนแบงค์ยี่สิบบ้านเราเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังตอนนั้นกลับเมืองไทยไปเมื่อ สองสามปีที่แล้วนะคะ แล้ววันแรกที่ไปถึงเมืองไทยนะ ก็ได้แลกเงินใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็วันนั้นอะอยากกินของที่ขายอยู่ข้างรอบๆโรงแรมมากเลยก็เลยออกมาซื้อนะ แล้วก็ล้วงเงินออกมาจากกระเป๋า ซึ่งก็ไม่ทันได้ดูนะว่า แบงค์นั้นมันเป็นแบงค์ยี่สิบเป็นแบงค์ไทยยี่สิบหรือเป็นแบงค์นิวซีแลนด์นะคะ ดันเอาไปใส่อยู่คู่กันก็เลยดึงแบงค์ยี่สิบของนิวซีแลนด์ออกมาซื้อผลไม้ผลไม้รถเข็นนะคะ คนขายเขาก็ตกใจพี่ นี่แบงค์อะไรอะครับ มันไม่ใช่แบงค์ยี่สิบบ้านเรานะ โชคดีนะที่เขาคืนมาก็เลยบอกว่าอ๋อขอโทษค่ะอันนี้ไม่ใช่เงินไทย เวลาใครกลับเมืองไทยเนอะแล้วมียังคงมีเงินนิวซีแลนด์ติดไปเนี่ยก็ต้องแยกเงินออกมา แยกเงินออกมาดีๆเนี่ยค่ะเพราะว่าสีเหมือน แบงค์ยี่สิบบ้านเราเลย เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่ามันแตกต่างกันอยู่ตรงกระดาษแค่นั้นเอง กระดาษที่นี่จะ เป็นพลาสติกอย่างนี้นะคะ แต่ของบ้านเราจะเป็นกระดาษจริงๆเลย ต่อไปเป็นธนบัตรแบงค์ห้าสิบนิวซีแลนด์นะคะ เอไม่มีแบงค์ตัวจริงมาโชว์ให้เพื่อนดูนะคะ เพราะว่าแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ร้อยนี่ค่อนข้างที่จะหายากกว่าแบงค์สิบกับแบงค์ยี่สิบนะ ธนบัตรแบงค์ห้าสิบ กับนกของนกพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ ป้องกันการฉีกขาดแล้วก็ป้องกันน้ำได้อย่างดีเลย ถ้าแลกเป็นเงินไทยนะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ธนบัตรใบต่อไปเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ รู้สึกว่าใบนี้เขาจะเพิ่งทำรูปโฉมใหม่ออกมานะคะ สีสันสดใสเป็นสีแดงอย่างนี้เลย แล้วก็ วัสดุในการทำก็คือเป็นพลาสติก พิเศษที่ทนทานทั้งน้ำและการฉีกขาดได้อย่างดี ธนบัตรแบงค์ร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่เอเคยได้ไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วไปในนิวซีแลนด์นะคะ ส่วนมากตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยจะออกเป็นแบงค์สิบ ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่เคยได้แบงค์ร้อยนะ ส่วนมากจะได้รับจากร้านค้า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่มานิวซีแลนด์แล้วมามองหามากดเงินออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะคิดสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีแบงค์ร้อยเลย ก็คือแบงค์ร้อยนี่ ไม่ค่อยที่จะออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม นิวซีแลนด์เลยค่ะ สีจะออกสีแดงๆ ส้มๆ ปนกัน แล้วก็จะมีรูปเหรียญอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ และถ้าตีมูลค่าแบงค์ร้อยนิวซีแลนด์มาเป็นเงินไทยนะคะ ใน rate เงินที่ ยี่สิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นิวซีแลนด์ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย นิดๆนะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทไทยนะคะ โอเค เราทำความรู้จักกับธนบัตรที่เป็นแบงค์ มีแบงค์ห้า แบงค์สิบ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แล้วก็แบงค์หนึ่งร้อยนะคะ ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะคะว่าแต่ละใบ หน้าตาเป็นยังไง แล้วเรามาแลกเป็นเงินไทยได้เงินประมาณเท่าไหร่ ต่อไปเรามารู้จักเหรียญนิวซีแลนด์กันบ้างนะคะ ว่ามีเหรียญอะไรกันบ้าง ซึ่งประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย การใช้เหรียญก็คือใช้ได้ปกตินะ อย่างเวลาไปซื้อของ บางคนเขาก็เอาเหรียญมาซื้อของเป็นกำๆเลยนะ คือที่เนี่ยสามารถซื้อของได้ไม่ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่รับเหรียญนะ ฉัน ฉันรับแต่ธนบัตร ฉันรับแต่แบงค์ ฉันไม่อยากนับ ฉันไม่ชอบเหรียญอะไรเงี้ย ที่เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เขาสามารถที่จะใช้เหรียญอะไปซื้ออะไรก็ได้ทุกที่เลย เอเคยมีประสบการณ์แล้วว่า ลูกค้า ลูกค้ากำเหรียญมา มาซื้อของทั้งเหรียญบาท เอ่อ ทั้งเหรียญหนึ่งดอล สองดอล เหรียญห้าสิบ เหรียญยี่สิบ เหรียญ เหรียญห้าสิบเซน เหรียญยี่สิบเซนนะคะ ซึ่ง เราก็ต้อง มา มานับให้ได้ครบตามจำนวนที่เขาซื้อของเนอะ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าคนที่อยู่ในนิวซีแลนด์นี่สามารถที่จะใช้เหรียญซื้อของได้ตามปกติเหมือนแบงค์ทั่วไปเลยค่ะ เงินเหรียญในนิวซีแลนด์มีมูลค่าอะไรบ้างอ่ะ เรามาดูกันนะคะ ตามที่ไปหาข้อมูลมานะ มันเคยมี มีหนึ่งเซนสองเซนด้วยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เอไม่เห็นเลยนะ หนึ่งเซนสองเซน เอเห็นแต่ สิบเซน ยี่สิบเซน ห้าสิบเซน แล้วก็หนึ่งดอลลาร์ สองดอลลาร์นะคะ อาจจะยกเลิกการใช้ไปแล้วเนาะ เรามารู้จักมูลค่าของแต่ละเหรียญกันเลยค่ะ เป็นเหรียญสิบเซนนะคะ เหรียญสิบเซนจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เหรียญสิบ มาโชว์นะคะ จะเป็นสีประมาณนี้ สีประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณเป็นสีทองทอง ทองทอง แดงแดงนะ สีประมาณทองทองแดงแดงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น รูปของพระราชินีอลิซาเบธนะ กับ สัญลักษณ์เมารีหรือเปล่า นะ เหรียญสิบนี้จะมีมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทย ยี่สิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ จะได้อยู่ที่ สอง บาทกว่าๆนะคะ ประมาณ สองบาทยี่สิบเอ็ด นะคะ ประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ เล็กๆประมาณนี้นะ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ ยี่สิบ เซนต์นะคะ ก็จะเป็นสีเงินๆอย่างนี้ เหรียญเขาค่อนข้างเงานะ ข้างหน้าก็จะเป็นพระราชินีอลิซาเบธนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลายเป็นลายของเมารีเหมือนเหมือนกัน แล้วถ้ามูลค่าตีเป็นเงินไทยจากเรท ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ บาทกว่าๆนะคะ สี่บาทจุดสี่หนึ่ง เหรียญต่อไป เป็นเหรียญ ห้าสิบ เซนต์นะ มันจะ มันจะ ตัวใหญ่ มันจะเหรียญมันจะใหญ่กว่าเหรียญ ยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ มันจะต่างกันอยู่นิดนึง มันจะได้แยกกันถูกว่าอันนี้ ยี่สิบ อันนี้ ห้าสิบ นะคะ ข้างหน้าจะเป็นรูปเรือ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพระราชินีอลิซาเบธเหมือนเดิมนะ มูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทยจากเรท ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ก็จะได้ สิบเอ็ด บาทกว่าๆนะคะ ถ้าคิดเป๊ะๆก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม จากเรท ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์ เอไม่มีมาโชว์ให้เพื่อนดูนะคะ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเอไม่ค่อยได้ใช้เงินสดนะ ส่วนมากจะใช้บัตร ซื้อของซะมากกว่าเนาะ เหรียญ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ก็จะเป็นรูปทรง ก็จะเป็นรูปทรง อ่า เล็กๆ ไม่ค่อยใหญ่นะคะ จะเป็นสีทองนะคะ สวยงามเลย จะมีรูปนก เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมีรูป พระราชินีอลิซาเบธเหมือนเดิมนะคะ ส่วนมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะได้อยู่ที่เรทเงินณปัจจุบันนี้ก็คือ ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์นั่นเองนะคะ หนึ่ง เหรียญก็จะได้เงินอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ส่วนเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญ สอง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์นะคะ ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเหรียญ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ จะสีเหมือนกันด้วยนะคะ รูปในเหรียญก็จะมีพระราชินีอลิซาเบธ แล้วก็เป็นรูปนก นกของในประเทศนิวซีแลนด์เหมือนเดิม คนจะนิยมใช้เหรียญ หนึ่ง ดอลลาร์กับเหรียญ สอง ดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันง่ายต่อการไปซื้อของไง ถ้าเราพกเหรียญ เป็นเหรียญ สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ ห้า เซนต์เยอะๆ มันก็จะเยอะใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราซื้อของมันก็ ต้องคอยนับอะ นับช้า นับช้ามากๆ เอไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็ซื้อของทีเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วคนที่ซื้อของก่อนหน้าเออะ เขาช้ามากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาใช้เหรียญ สิบ เซนต์ ห้า เซนต์ ห้าสิบ เซนต์เนี่ย มาซื้อของอะ แล้วเด็กแคชเชียร์ น้องเขาก็นับ ค่อยๆนับ นับช้ามากเลยอะ มันเกิดจากเพราะว่าเขาใช้เหรียญเศษที่เป็นเซนเยอะจนเกินไปนะ แล้วน้องเขาก็บ่นให้ฟังว่า ขอโทษด้วยนะครับพอดีช้าเพราะว่า คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ <laughs> เขาใช้เหรียญมาซื้อของ ก็เลยทำให้ช้าเลย ก็บอกเออไม่เป็นไร โดยปกติแล้วคนที่ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยส่วนมากจะใช้บัตรรูดซะมากกว่าที่จะใช้เป็นเงินสดนะคะ เงินสดก็มีใช้นะ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นแบงค์มากกว่าเหรียญนะ เรามาดูมูลค่าของเหรียญสองดอลกันนะคะ เหรียญสองดอลลาร์นี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยจาก rate ยี่สิบสอง บาทณ ปัจจุบันนะคะ จะได้ สี่สิบสี่ บาท ถ้าคิดเป๊ะๆก็จะเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้เป็นสกุลเงินของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเป็นแบงค์ห้า แบงค์สิบ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์หนึ่งร้อยนะคะ เหรียญก็จะมี ที่ใช้ณปัจจุบันนะคะ เหรียญ สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ ห้าสิบ เซนต์ หนึ่ง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์นะคะ และมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทย เอก็คิดให้เพื่อนดูแล้วนะคะ คิดนะ rate ปัจจุบัน rate ปัจจุบันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์ แต่ในอนาคตมันก็อาจจะปรับขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะของเศรษฐกิจนั่นเอง บางที ก็จะขึ้นเยอะไปถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็มีนะคะ บางครั้งเศรษฐกิจไม่ดีมันก็จะลด ลงไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ของโลกของประเทศเนาะ ก็เป็นว่าคลิปนี้เอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสกุลเงินของนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาเที่ยว หรือเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ยังไม่เคยได้ใช้เงินนิวซีแลนด์เลย ก็จะได้รู้จักกันก่อนนะคะ ว่าเรามีเงินสกุลเงินอะไรบ้าง มีเหรียญอะไรบ้าง เท่าไหร่บ้างนะคะ เพื่อเวลามานิวซีแลนด์แล้วจะได้ใช้เงินง่ายได้รู้จัก คือได้รู้จักมันแล้วนะคะ ว่ามันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ส่วนเพื่อนที่กำลังจะมาเที่ยวนะคะ เอแนะนำให้แลกเงินมาจากประเทศไทยเลย เพราะว่าจะได้ rate เงินที่ดีกว่าที่นิวซีแลนด์นะคะ นิวซีแลนด์ ถ้าถ้ามาแลกที่นิวซีแลนด์นี่อาจจะได้น้อยกว่านะ และแนะนำให้เพื่อนๆไปแลกบริษัทที่รับการแลกเงินนะคะ ไม่แนะนำให้ไปแลกในธนาคารนะคะ ธนาคารเขาจะให้ rate ต่ำกว่าบริษัทที่ แลกเงินแลกเงินต่างประเทศนะคะ การใช้เงินสดในประเทศนิวซีแลนด์ก็ ค่อนข้าง มีการใช้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนในนิวซีแลนด์เขาจะใช้บัตร บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัตรวีซ่าซื้อของซะมากกว่า เพราะว่าไม่ต้องพกเงิน ในกระเป๋านะ อาจจะไม่สะดวกเวลาเรามาซื้อของแล้วต้องมาดึงเงินออกมาอย่างเงี้ย เอาเหรียญออกมาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่มีความไม่สะดวกเนาะ เอก็จะใช้แต่บัตรเหมือนกันเงินไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ติดกระเป๋าไว้บ้างนะ จอดรถเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้ เหรียญ เวลาเราไปจอดรถที่ต้องเสียเงิน เขาจะใช้เหรียญในการหยอดเนาะบางเอก็เลยอาจจะมีพกเงินสดไว้บ้าง สะดวกต่อการ หยอดตู้จอดรถที่นิวซีแลนด์นะคะ เอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาในนิวซีแลนด์จะเข้ามาอยู่จะเข้ามาเที่ยวนะคะ ก็จะได้รู้จักกับสกุลเงินกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามามาใช้จริงในนิวซีแลนด์เนาะ ข้อมูล ข้อมูลวันนี้อาจจะไม่ละเอียดมากพอนะคะ เอก็ขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ เอก็เพียงแค่อยากจะมารีวิวให้เพื่อนได้ทราบกันว่า สกุลเงินธนบัตรของนิวซีแลนด์มีอะไรบ้างเท่านั้นเองมีเหรียญอะไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ เอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปค่ะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปของเอนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเที่ยว ส่วนนี้เอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย